อย่างสันดี
อาจจะขอมาหันก็เลยโทรมาบอก
บอมันขึ้นมองนี่แม่เท่ากับจำนวนแม่ฉันเรียกว่าถ้าพิมพ์อันนี้มันก็เป็นหนึ่งอัน
เออ
พิมพ์อันนี้ก็เป็น
สามอัน
สามบอแมนพิมพ์อันนี้เป็นสองอัน
เออสองอัน
พิมพ์อันนี้เป็นบ่ต้องเท่ากับจำนวนนั่นแหละก็พิมพ์ไปโลด
พิมพ์มาเลยตามนั้นเลยจ้า
พิมพ์ไปเลย คนทำอันนี้หนะงงค่ะ งงกับตัวเองค่ะแล้วมาแก้ไขแบบนี้ไม่ได้ หมายความว่าหนึ่งชิ้นก็อยากได้อันไหนก็เอาอาหารนั้นเลยไม่ต้องเท่ากับก็ได้ เพราะ ยอยักษ์03มันก็จะมาหาได้หาชิ้นเลย
ใช่
ทันที
ถ้าเกิดเท่ากับสองให้เป็น10ชิ้นแบบนี้
ใช่เท่ากับทำไมสันดิเท่ากับแผ่นยางสันดิกูงงมาก
เออ
ดมแล้วไม่ใช่กลิ่นเท่ามาต้องใช้เท่ากับดอกใส่ตามนี้เลย
ใส่แค่ตัวเลขก็ได้
หนึ่งชิ้นรหัสยอยักษ์01 2ชิ้นรหัสยอยักษ์02 5ชิ้นรหัสยอยักษ์03แค่นั้น12ชิ้นรหัสยอยักษ์04แค่นั้น
โลหนึ่ง
เท่ากับไปมันเก่างง <laughs> กูงงกว่าเก่า โอ้ยแอบมิ่งกระดืด กับว่าเจ้าของเลือดเจ้าของดีหลายเชี่ยวชาญหลาย
นี่เขาเนาะ
ไอ้นิ่มเถ่า <laughs> กูสูนมา พ่อขายมาล่ะ ยาดมอะไร ดมดีดีพี่น้อง นี่เลยดูเอาเลยไม่ต้องเท่ากับก็ได้นะครับถ้าไม่ดูดไปทักในข้อความก็ได้นะครับ ถ้าไม่ดูดไปทักในข้อความก็ได้แมันบอก
ใช่
โทรหากูดูกูจะช่วยแอดมินกืนลืด
เขาถามกันตอนนี้ด้วยนี่
<laughs> ประดาก็จะของเลือดไหล
กำลังเข้าใจอยู่ เห็นลิ้นเท่านั้น
เท่ากับทำไมถ้าเกิดป้องกันคนงง เป็นชุดมันเป็นชุดเป็นบอ บา บา แต่บางคนไม่ดูก็ไปพิมพ์แชทได้เนาะ โอเค โอเค บอกงงดอก เอา
เท่า
ไอ้มิ่งเถา ถ้าทุกคนอยากได้ อันเนี้ยหนึ่งชุดก็พิมพ์เลย ยอยักษ์01เท่ากับ1ก็คือมี12ชิ้น ชุดละ1 1ยอยักษ์01เท่ากับ1คือ1ชุดก็คือ1ชิ้นยอยักษ์02เท่ากับ1ก็คือ1ชุด2ชิ้น
โทรศัพท์ค้างแล้วตอนนี้
บองง ข้อความหนักมากเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ดมไปเลยใครอยากได้กลิ่นผู้บ้านฟินแลนด์ดมไปเลย
โทรศัพท์ค้างแล้วนะจ๊ะตอนนี้น่ะ เข้ารัวมาก
ถ้าอยากได้ส่งฟรีอยากได้5ชิ้นนะพิมพ์ยอยักษ์03เท่ากับ1มันจะมา5ชิ้นจบไม่งง เท่ากับคือถ้าเกิดเท่ากับคืออยากได้หลายชุดแมนถูกต้อง ถ้าเจ้าจะเอา12ชิ้นนี่5ชุดมันบ่เจ้าพิมพ์เลยยอยักษ์01เท่ากับ5มันจะเป็น12คูณ5คอยว่าราคาหาชิ้นนี่พอดีฟังเนาะ375 บาทส่งฟรี อุ้ยอยากได้อันนี้5อยากได้5ชิ้นคูณ2ก็พิมพ์ไปเลย ยอยักษ์03เท่ากับ2มันจะมา2ชุด เลขบัญชีบจกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บจกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เปลี่ยนแล้วด้วย ตอนนี้ประมาณ
0718688779เลขบัญชี 0718688779เอาปักไว้นะ บัญชี ปักไว้ ระบบไม่ดูดใครลองพิมพ์เท่ากับดูนะครับ ระบบไม่ดูดใครลองพิมพ์เท่ากับดู สิบินอะไรกันว่าใครจะดม ขายของไหมที่สุดท้าย อันนี้บัญชีนะเดี๋ยวปักหมุดให้นะกสิกรไทยต้องเป็นบัญชีบริษัทเด้อถ้าเป็นบัญชีบุคคลไม่ได้เด้อมันเป็นโจรเด้อระวังโจรเด้อ หลอดใหญ่ไหม อันนี้หูดังนะให้ดูดังกับ ให้ดูหูดังกับอันนี้
แพ็ค
แพกดัง นี่อันนี้ดัง
มาตรฐาน
ก็ จะว่าอะไรดีล่ะ แบรนด์อื่นที่เขาขายก็เท่านี้แหละ
ทั่วไป
เนี่ยดังใหญ่กว่าดังอ่ะ อันนี้ซานดังเรานะ สมมติว่าถ้าเกิดจะได้ยอยักษ์เท่ากับ2จะมา ทั้งหมด จะเป็น2ชุดแมน คิดยังไง นี่
ฟังโล
เอาตรง5ชิ้น ถ้าอยากได้5ชิ้นนะยอยักษ์03เท่ากับ1มันจะมา5ชิ้นถ้าเจ้าพิมพ์ยอยักษ์03เท่ากับ5มันจะมา5ชิ้นคูณ5
เออเออง่าย
งงปะเฮ้ยไม่งงแล้วนะเก่งแล้ว ยอยักษ์01เท่ากับ1มา1ชิ้น ยอยักษ์02เท่ากับ1จะมาเท่าไหร่2ชิ้นยอยักษ์03เท่ากับ1จะมา5ชิ้นยอยักษ์04เท่ากับ1จะมา12ชิ้น โอนแล้ว100ชิ้น
ปาด
จริงเหรอ โอนแล้ว100ชิ้น กูว่าที่เอาโทรศัพท์มา
ฮะ
เอาซัมซุงมายวงเทิง กูสิป้าตกใจ
นี่เลย
ดมกี่คนนี่100ชิ้นนี่พี่ ดมกี่คนครับ
100 ชิ้นหรือ100 ออเดอร์
100ชิ้นเขาบอก
อ๋อหมายถึงว่าคนซื้อ100 ชิ้น
แล้วก็ปลุกไหม นี่นะครับ
อันนี้กี่กัน
มาจาก
ไม่ใช่คือ
100 ชิ้นหรอ ถ้าเกิดใครไม่ดูดพิมพ์เท่ากับนะครับ1ชุดเท่ากับ1เด้ออย่าพิมพ์คูณเด้อ อันนี้ยาดม <laughs>
เพิ่งเปิด
เพิ่งเปิด ไม่มาย้อนนี้ จริงๆของจริงยอมแล้ว
มันมีตัวเลขข้างหลังตรง
อะไรนะ
ตัวเล็กขึ้นนะยอ
อีหลีอันนั้นเป็น TikTok ไง คนเดียวก็100 ชิ้นแล้วทำไงอ่ะ แต่พี่เล็กแบโซจะนำเข้าเกาหลีอยู่นะครับอันนี้จะนำเข้าขายที่เกาหลีด้วยนะครับ จะนำเข้าขายที่เกาหลีด้วยนะครับ พิมพ์ยอยักษ์เลย ถ้าจะเอา5ชิ้น5ชิ้น375 บาทส่งฟรีพิมพ์ยอยักษ์03เท่ากับ1จะมา5ชิ้น ตายแล้วผมมีพ่อขายบ้านนอก5ชิ้น375 บาทรหัสยอยักษ์03เท่ากับ1จะมา5ชิ้น12ชิ้นพิมพ์ยอยักษ์04เท่ากับ1จะมา12ชิ้นถ้าคุณพิมพ์เท่ากับ3เท่ากับ4มันจะคูณเลยมันจะคูณชุดเลย ชุด5ชิ้นคูณ20เป็น100ชิ้นเลือดมากแม่ ใครไม่ดูดทักแชทได้เลยนะครับ วันนี้บิน จะออกไปสนามบินที่ตี4 ทุ่มแล้วนี่ แต่ว่าต้องมาขายเร็วเพราะ FC บีบคอให้ขายแล้ว กระปุกใหญ่ไหม นายแบบเกาหลีชอบมากอันนี้นายแบบเกาหลีโอป้าชอบมาก ขอข้ามคือไหวแห้งตัวนี้นะตีที่ดี ไม่ได้โกหกนะครับผมไม่โกหกผมไม่กล้าโกหกแฟนคลับเลย ผมไม่กล้าโกหกแฟนคลับเลย ว่าตอนนี้ น่าจะมาแบบ หลายพันออเดอร์ หลายพันชิ้นวันนี้ไม่ต่ำกว่า 5,000 ชิ้น ปักแม่ตีปักแม่ขึ้นแล้ว
แล้ว
ไม่ต่ำกว่า 5,000 ชิ้นวันนี้เตรียมตัว เตรียมตัวพี่น้อง เตรียมตัวเลยเพราะความหนักมากตอนนี้ บัญชีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จำกัดเท่านั้นนะครับ ดมดีดมดีมากเลย สั่งแล้วจ้าขอบคุณนะครับ บินไปบาเลียนพี่น้อง บินไปบาเลียนพระตีคอน แท่งอะไรนะสิพระตั้ง
แท่งไม้เลย
เออแท่งไม้มา
หันหลังที่หลัง
มันกลับด้านนะครับมันเป็นไรสดนะครับมันจะกลับด้านนิดนึงนะครับ เพราะนางเป็นไรสด ดมฟินไม่ไหวแล้ว อุ้ยดมดีครับ อันนี้เป็นดมอันนี้จะเป็นตัวที่ว่า ไม่ใช่ตัวเรื่องเป็นตัวเทสแล้วอันนี้ของจริงเนี่ยชัดเจน มันเป็นคนละกลิ่นมันจะแรงคนละแบบอันนี้เป็นตัวที่เรามาติดนะเรื่อง
ใช่อันนี้มันชื่ออันนี้แหละที่ดมตอนไหน
ใช่ไม่ใช่ได้บอกว่าขอมันให้มันปึ้งนิดนึง อ๋อล่าสุดเราเรียบแล้ว <laughs> อย่าแน่ อะไรสักบาท79 บาทนะครับ79 บาท1 ชิ้น79 บาท2 ชิ้น155 บาทถ้าสั่ง5 ชิ้นขึ้นไปฟรีค่าส่งนะครับ5 ชิ้นขึ้นไปฟรีค่าจัดส่งนะครับพิมพ์รหัสตามนี้เลยถ้าจะเอา5 ชิ้นพิมพ์ยอยักษ์03เท่ากับ1คือ1ชุด1ชุดคือ5 ชิ้น นับเป็นชุดเนาะ ชุดหนึ่งคือ1ชิ้นชุดหนึ่งคือ2ชิ้นชุดละ5ชิ้นชุด12ชิ้นก็พิมพ์เท่ากับ1ชุด ถ้าคุณไปหลงพิมพ์ว่า ยอยักษ์03เท่ากับ10มันจะเป็น10ชุด ใครไม่ดูดไปพิมพ์ในข้อความแชทเพจได้เลยนะครับ ระบบไม่ดูดใครพิมพ์ในช่องข้อความเพจได้เลยนะครับ เป็นอย่างคือบ่ขายที่ตอกหลามันกดง่าย บ่กล้าสินค้าบ่หลาย บริอาจบ่บังอาจพะยาค่ะ ไม่บังอาจ สั่งแล้วขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับยอดสั่งนะครับ ดมแล้วอย่าลืมรีวิวให้นะครับ ไม่เท่ามันเป็นกลิ่นวัยรุ่นยาดมวัยรุ่นยาดมสำหรับวัยรุ่นอีดี เยาวรุ่นทั้งหลาย มีราคาส่งไหมถ้าจะเอาแบบ ตอนนี้บอกตรงว่าผมยังไม่รับตัวแทน ในประเทศยังไม่รับถ้าต่างประเทศรับอยู่ ในประเทศยังนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับในประเทศยังไม่รับตัวแทนนะครับต้องบอกไว้ก่อนจริงๆรับเฉพาะต่างประเทศที่เอาไปขายต่างประเทศนะเพราะว่ามันอยู่ในนอกราชอาณาจักรเราถ้าเกิดในประเทศเราต้องซื้อที่เราว่าเราต้องการควบคุมคุณภาพแล้วก็การจัดส่งให้มันเร็วเพราะว่าเป็นอย่างคือว่าการรับตัวแทนเพราะว่าผมกลัวว่าเอาไปให้ตัวแทนขายแล้วตัวแทนส่งช้ามันเป็นผลเสียต่อแบรนด์เราเพราะเราเพิ่งเปิดแบรนด์ครับ หลังจากพรุ่งนี้น่าจะได้สั่งผลิตทันที 50,000 ชิ้นคิดว่าพรุ่งนี้ต้องสั่งทันที 50,000 ชิ้นเพราะตอนนี้จะหมดแล้วนะครับ เพราะว่าคนหนึ่งเอาหาชิ้นแม่แล้วตัวนี้คนเบิ่ง 2,000 แม่ ทุกคน5ชิ้นหมดเลยอ่ะ5คน ตอนนี้ถ้าเกิด5คนละ5ชิ้นเนี่ยจำนวนคนเมื่อกี้ 2,000 3,000 4,000 น่ะ 10,000 ชิ้นแล้วนะที่กดจองเข้ามาน่ะ พรุ่งนี้โรงงานเนี่ยยาดมจะได้นอนไหมล่ะ <laughs> วางขายตามเซเว่นบล็อกแม่ว่าเจนเย็นแม่ ผมอยากให้แม่เชื่อใจผมเรื่องกินก่อนอย่าเพิ่งลงเซเว่น เอาลงออนไลน์หน่อยให้มันขายทันก่อน ถ้าเซเว่นคุณต้องมีสินค้ามากกว่า 4-5 แสนชิ้นทุกสาขา แม่นบอ ถ้าเขาเซเว่นนี่เจ้าต้องมีสินค้าจักเปิดจักชิ้นจังสิเขาได้ เอานีลาขายนีลา บ่ย่านบ่ได้อันบ่ได้ฟ้าวขนาดดอกขายเพราะ อันได้อันบอกน้อง FC ซื้อกับได้3 บาท5 บาทเอากับพี่น้องเอ้ย เพราะเดี๋ยวบอกได้ว่า เป็นยาดมของเยาวรุ่นนะครับยาดมเยาวรุ่น คือหลายซื้อแท้ ถูกต้องคุณวันวันคุณวันวันถูกต้องยอยักษ์03เท่ากับ1คือ5ชิ้นส่งฟรี เลิศส่งกับ FC เพื่อนฟินแลนด์ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีเก็บเงินปลายทางเด้อมีแต่โอนเด้อ โนเก็บเงินปลายทางนะครับเพราะว่าสำหรับคนที่พร้อมดมจริงๆ ใครอยากเติมกลิ่นทักมาเลยนะครับพิมพ์มาเลยนะครับ เติมกลิ่นทักแชทนะครับเติมกลิ่นทักแชท เติมกลิ่นทักแชทพี่น้อง แต่คนสั่ง375 บาทเยอะมาก เติมกลิ่นทักแชทนะครับ วางเป้าหมายไว้ว่ายาดมของเราต้องบุกทุกพื้นที่ทุกวงการเพื่อนๆพี่ๆต้องใช้ยาดมตัวนี้ถึงจะเลิศนะครับ ยาดมของผู้บ้านฟินแลนด์ พกไปขายตามงานแสดง เยอะว่าอันนี้สอบพี่น้องแต่มองนี่ขอให้มีปัญญาทรงมัน แต่ไรอยู่นี่ขอให้มีปัญญาทรงบอ ห้องแพ็ค มือต้อง ป่านั่นว่าขายโกดังแล้วสิไม่ได้สร้างโกดังไม่ติดบนนี่ขอนแก่นนะพี่น้อง โกดังใกล้ฉันด่วนกระปุกเท่าไหร่ครับ79 บาทครับ79 บาทนะครับเป็นสีฟ้าไม่เหมือนใครถ้าเกิดยาดมกระปุกสีฟ้าไม่มี ไม่ค่อยมีน้อยมาก เพราะส่วนหลักส่วนใหญ่เป็นสีเขียวสีแดงสีเหลือง
เพื่อจะไปเสื้อ โกดังขึ้น
เอ๊ะ ไม่เอามันไม่มาแล้วมันอยู่แถว พันพูด ให้คนอยู่ใหม่เข้ามาแต่เราอยู่เก่าไม่มาแล้ว
ดวงเปลี่ยนแล้ว
ยาถอดเขาจะได้ขาย <laughs> ต่อสัวสัน
ดวงเปลี่ยนแล้ว
ดวงเปลี่ยนแล้ว ยาดมฟินแฮงนะครับ กระปุกเท่าไหนอ่ะเปรียบเทียบว่าถ้าเป็นรีโมทแอร์ครับกระปุกจะประมาณนี้นะครับอันนี้คือรีโมทแอร์เทียบเท่ากันนะครับ เราให้ดู packaging เต็มๆดีกว่า packaging เต็มๆนะครับนี่นะครับ ใส่ละ นี่เลยจะติดฝาว่าฟินแฮง มาจากคำว่าปีบ้านฟินแลนด์ฟินแลนด์คาเฟ่ฟินขับขอนแก่นและมาฟินแฮงต่อไปนะครับ อันนี้เป็นฟินแฮงนะครับ เป็นฟินแฮง เป็นยาดมสมุนไพรเป็นยาดมสมุนไพรนะครับ ขายก่อนสิไปฟินแลนด์เอ้ยก่อนจะไปอย่างนี้ก่อน บาเลน <laughs> ลาสู่ไปฟินแลนด์พี่น้อง ขณะวิ่งงานอยู่บนงานอยู่อัน บึงกาฬเด้ออาจจะต่อเครื่องไปฟินแลนด์แค่2 ชั่วโมง ไปหาเมนู ต้องมีเท่ากับด้วยไหมครับมีก็ได้นะครับมีเลยก็ดี พี่เอากี่ชิ้นถ้าพี่จะเอา1ชิ้นพี่พิมพ์ว่ายอยักษ์01เท่ากับ1ถ้าจะเอา5ถ้าจะเอา2ชิ้น พิมพ์ยอยักษ์02เท่ากับ2คุณจะได้2ชิ้น จะเอา5ชิ้นอุ้ยขี้ค้านมีค่าส่งฉันอยากแบบฟรีค่าจัดส่งฉันพิมพ์เลย5ชิ้น375 บาทพิมพ์ไปเลยยอยักษ์03เท่ากับ1มันจะมา5ชิ้นปึ้ง12ชิ้น840 บาท พิมพ์ไปเลยยอยักษ์04เท่ากับ1มันจะมาปึ้ง12ชิ้นจบ มันเป็นกลิ่นยังไง มันเป็นกลิ่นไม่แก่ กลิ่นไม่แก่กลิ่นไม่โบราณแหมโบราณจะว่าไงต้องดูมาเองพี่น้องโบราณแปลว่าไม่ดีใช่ไหมไม่ใช่สิโบราณแปลว่าดีแต่บางคนเขาชอบกลิ่นที่มันแบบว่าสามารถเปิดแล้ว อยู่ในรถตู้ได้บางคนเขาก็ไม่ได้อินกับยาหม่องยาดมดิ
มันกินสาบ
สำหรับข่อยพี่น้อง ข่อยเคยขึ้นรถตู้โดยสารอยู่ พอไม่ค่อยเปิดอีดมตึ๊บ ข่อยรู้สึกว่าวิรถคันนี้ต้องมีผู้เฒ่ามานั่งด้วยเหรอแน่เลยต้องมีแบบผู้เฒ่าถ้าอย่ามองแน่เลือกยังซีเมีย แต่ว่าพอของเราเปิดปุ๊บมันจะเป็นแบบอ๋อกลิ่นสมุนไพรที่มันไม่ฉุนมากแต่มันก็หอมอยู่เพราะว่าผมบอกไอ้สูตรว่าผมขอยาสมุนไพรที่มัน ไม่เป็นแบบสมุนไพรแบบ สมัยก่อนเอาเป็นแบบที่มันสามารถเปิดกับคนอื่นได้ที่ดมที่คนไม่อินกับยาดมก็ดมได้เพราะผมเคย เห็นเหตุการณ์แล้วว่า เหม็นยาดมจังจริงๆนะเขาก็ไม่ได้ชอบเนาะเขาอาจจะชอบกลิ่นลาเวนเดอร์ที่เป็นน้ำหอมในห้องน้ำแต่เขาไม่ชอบกลิ่นยาดมก็มีเยอะ ไม่ใช่ว่าคนไทยทุกคนชอบกลิ่นยาดมนะ ครับพี่น้องไม่เป็นไร บางคนเขาบริอินเด้กับยาดมแต่พอเราเปิดแล้วโอเคได้รับได้ก็จบ นี่แหละที่ขอต้องการ ยอยักษ์ศูนย์ เจ็บข้อเหรอพี่น้อง นี่ บักกองเขาจะมุ่งนี่ พี่น้องจะไปบาเลนนี่พี่น้องจะไปบาเลนนะคอนเสิร์ตบาเลนนะครับ กินบอสบี